สวัสดีครับท่านสมาชิกของเที่ยวสนุกทัวร์นะครับ ตอนนี้ผมกำลังนำทุกท่านนะครับ เดินชมบรรยากาศโดยรอบของพาจูเอาท์เลทครับ พาจูเอาท์เลทเนี่ยเป็น ห้างสรรพสินค้านะครับ ที่มีประมาณสามชั้นนะครับ หลักๆครับ ชั้นล่างก็จะเป็นพวกร้านเสื้อผ้านะครับ ร้านรองเท้านะครับ แล้วก็ส่วนชั้นสองก็จะเป็นร้านเสื้อผ้าเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็สลับกับพวกร้านอาหารต่างๆนะครับ ที่กำลังเดินไปเนี่ยนะครับผมบริเวณนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยว เข้ามาเที่ยวชมอยู่บ่อยครั้งนะครับ เพราะสินค้าเนี่ย สินค้าเนี่ยบางแบรนด์นะครับ บางยี่ห้อเนี่ยลด สูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับผม อย่างของพูม่าอะไรต่างๆเหล่านี้ครับ จะมีโปรโมชั่นอยู่บ่อยนะครับ หรือว่าจะเป็นพวกโปโลอะไรต่างๆนะครับ หรือจะเป็นแบรนด์ที่เป็นแบรนด์เกาหลี ก็จะมีส่วนลดเยอะเหมือนกันนะครับผม นะครับ อันนี้ผมกำลังนำทุกท่านมาเข้ามาในร้านพูม่านะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่มีอากาศค่อนข้างที่จะหนาวนะครับ เสื้อผ้าก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาล ของประเทศเกาหลีนะครับผมนะครับ นี่กำลังจะเข้าฤดูกาลหิมะแล้วนะครับ ก็เสื้อผ้าก็เริ่มที่จะหนาขึ้น นะครับ ร้านขายเสื้อผ้าที่นี่ท่านสามารถที่จะลองใส่ได้นะครับ จะมีห้อง ให้เราลองใส่ดูเปลี่ยนดูได้นะครับผมนะฮะร้านพูม่าร้านนี้นะครับ จะขายสินค้าที่เป็นเสื้อผ้ากางเกงนะครับผม ภายในแบรนด์พูม่าเองนะครับผม และก็แบรนด์ พันธมิตร นะครับ แล้วก็จะมีรองเท้าด้วยนะครับ ก็ ร้านช็อปต่างๆมีเลือก ให้เลือกเยอะเลยนะครับ หลายๆแบรนด์ ท่านที่มาประเทศเกาหลีแล้วก็อย่าลืมนะครับ ลองมาเที่ยวชมบรรยากาศของพาจูเอาท์เลท นะครับ น่าสนใจทีเดียวเลยครับผม ก็ดูบรรยากาศทั่วไปนะครับ ภายในร้านพูม่านะครับ ร้านช็อปต่างๆก็ตกแต่งตามสไตล์ของแบรนด์ในแต่ละแบรนด์ไปนะครับผม แต่ทุกร้านเนี่ยจะมีห้องสำหรับการ ลองใส่นะครับผม หรือเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ ให้เหมาะสมก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับ ท่านสามารถจ่ายเป็นเงินวอนได้นะครับนักท่องเที่ยวหรือจะจ่ายเป็นบัตรเครดิตก็ได้นะครับ แล้วแต่ทางท่านสะดวกเลย นะท่านนะนะครับ ก็ น่าสนใจทีเดียวครับ
이거 사만 구천 원이야.
아, 싸네. 알아서 해.
알았어.
아, 그랬어.